เพื่อนๆ วันนี้มาที่ตลาด เป็นตลาดไฮโซ เป็นตลาดที่แบบสะอาดสะอ้านจั่งซี้นะ เราไปเบิ่งข้างในกัน นี่วันเวลาเปิดอะ อ่านว่าอิหยังแหน่นี่ 8 โมงฮอด 19 เสาร์อาทิตย์ 7 โมงฮอด 18 อ๋อ วันธรรมดา 8 โมงฮอด 10 ฮอดทุ่มหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ 7 โมงฮอด 6 โมงแลง นี่พี่น้อง โอ้โห มื้อนี้อุณหภูมิประมาณ-7 องศานะจ๊ะทุกคน ก็บ่ได้หนาวเท่าใดเดะ มากับหมู่คือเก่า -7 องศา มื้อนี้วันศุกร์ แต่แม่นย่างเร็วเนาะ เหือ พู้นเบิ่งตะวันแหน่ สิออกก็ออกบ่ได้ เมฆก็บังอยู่ว่าซั้น อันนี้หิมะก็ตกโปรยปรายโปรยปรายเด้อพี่น้อง แบบตกรินๆ เพิ่งรู้ว่าหิมะแบบว่าตกลงมาแล้วสวยมากเลย มันสิเป็นแบบสะเก็ดแบบว่า เป็นแฉกเป็นดาวเป็นหยังเป็นรูปต่างๆ แตกต่างกันไป โห แกเบิ่งชิ้นเนื้อนั่น เห็นบ่อยู่ข้างหลังสาวนั่น โอ้ โครงบักใหญ่เลยแหม อู้ทางนั้นก็สวยแท้หิมะแหม เอ้าบ่แม่นตึกนี้แต่
นู่น
ตึกนี้เป็นอั่นโกดังเก็บของเขา
เออกำลังเก็บของ
โอ้
แล้วนั่นเป็นเมกากับอาช่างเข้าไป
ไส
นู่น
จำบ่ได้ดอกจักกะทางใดอ๋อนั่นน่ะ
อืม
นั่นห้างมันชื่อว่าอิหยังนี่
อนาคอมเพล็กซ์
ฮะ
อนาคอมเพล็กซ์
อนาคอมเพล็กซ์ เข้าไป ต้นคริสต์มาส ป๊าดมือแข็งหมดแล้วเด้อ เสียงนกคือม่วนดีแท้ นี่จั่งสิเข้าสู่ตลาดของแท้
остальные малина.
โห เป็นตลาดที่เป็นตาแพงอยู่ดอกราคาเนาะ อันนี้ผักผลไม้ อันนี้อิหยังนี่ เนี่ย ข้าวบ่ ข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตจั่งซี้แม่นบ่ ว้าว เออสวยเนาะ ข้าวโอ๊ตข้าวบาร์เลย์ต่างๆ สะป๊าดบักแตง350เหรอยะ มันคือแพงแท้
เออ
Oh my god
ฉันก็บอกแล้วว่าหม้องนี้มันแพง แต่ว่าถูกแต่หมู
เนี่ยพวกนี้
เนื้อหมู
พนักงานคือใส่ชุดแบบว่า
ดีมากอะ
เออคือหลายแท้
เออ
เต็มเลย โลละ550โลละ550เหรอ
เออ350
เนี่ย550นี่ อ๋อนี่350
สิพาภาพจริง Ну, зато полезно очень.
เออก็ถูกอยู่เดะล่ะยะ
เออไปซื้อเอาแต่อยู่นี่
ย่างไปเบิ่งหมดก่อน อันนี้อิหยังนี่520
อืม
อันนี้มันน่ะที่มันกินขาเกี๊ยนะ
เออ
250อะ
อืม
เอาบ่ซื้อไปให้อาตุ๊ดบ่
เนื้อแล้วมันเหม็นกินแต่เนื้อ
อ๋อกินแต่เนื้อ ป๊าดอันนี้แหมขาบักใหญ่แหม
หมูอิหยังวะ
350รูต่อ กิโลกรัม ป๊าดขาแหมโตมันสิส่ำใดวะเนาะ โอ้โฮเลี้ยงด้วยอิหยังวะเนี่ย
โอ้ยผู้มันโอ้แบบว่า
Девчонки, у вас все готово, я погнал.
70 рублей, 70 рублей.
Я буду 31-го.
โอ้โฮ
Завтра не буду, ладно?
ป๊าดพ่อใหญ่นี่แหม พ่อใหญ่นี่เอามาเอาเต็มคันรถเลย
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหนัง
เฮ้ยหนังนี่
เออหนัง
อ๋อเลาไปเฮ็ดอิหยังกินเลาคือรู้จักวิธีเฮ็ดวะ ปานงัวแม่นบ่นี่งัวแดงงัวคิง
อืม
เอาทางนั้นไก่บ่
เออ
ไปเบิ่งไก่กัน
เขาน่าสิบ่มากินไก่
400เหรอ
เออ
480คือไก่หยังคือสิแพงแท้
480 เป็นไก่ตัวนี้ไก่งวงบ่อือ
อ๋อไก่งวง ป๊าดมันขามแหนะอันนั้น290อันนี้ต่อกิโลหรือว่าต่อถาดนี่295นี่
บ่แม่นบ่แม่นต่อกิโล
ป๊าดโตไก่แหม
<laughs> อิหยังวะเป็ดติ อิหยังนี่เป็ด
ก็สิเป็ดแล้วนะตัวใหญ่ปานนี้340ไก่เนี่ยถ้าอยากรู้ก็เอาไปคูณ 0.039
บ่แม่นอันนี้ โตหนึ่งเลย340
อ้าวเหรอ
อืม
เอาบ้าติอันนี้มันตัวน้อยอันนั้นมันตัวใหญ่เด้อ เขาต้องสั่งขาย
มันเป็นไก่หยาบ ไก่หยาบ
340 per 1 กิโลเนี่ย เอาอย่าเว้าอีหลีเถาะคันมึงว่า340กูสิเอาเลยตัวใหญ่ๆ
ไก่หยาบ เธอกินบ่ได้
เอาไปเฮ็ดอิหยัง
เอาเกิดที่ฉันกินไง ยำได้อยู่บ่
เอาบ่เอาไปต้มจัก10มื้อนะเข้าใจบ่
โอ้ย
ตุ๋นน่ะ
2 ชั่วโมงกัน
เอาไปให้ยายติ๊กตุ๋น
อ๋อมันเปื่อยไงอ๋อมันเปื่อยไง
เอายายติ๊กตุ๋นอันนี้250เหรอว้าว
อุ้ยอ๋ออิหยังนี่ น้ำจิ้ม
เดี๋ยวบ่รู้แหล้วผู้ใดอ่านออกก็อ่านเอาตั่ว
คือเป็นตาแซ่บแท้ คือเป็นตาแซ่บแท้
แปลเบิ่งดู
น้ำจิ้มพรีเมียม
น้ำจิ้มเหรอ
อืม
อันนี้คือหยังแล้วเราเอาหยังนี่ย่าไก่บ่
อันนี้
ไก่น้อยอันนี้ไก่น้อย
พรีเมียม2 กิโลกรัม
น้ำจิ้มบ่เด้
เนื้อดีจังเลยนะ อุ้ยอ๋ออิหยังอันนี้เป็นตะกรุดตะกรุดใช่ไหม นก
นกน้อย680
А можно вот эти курицы свежие, морковь?
เห็นไปเดี๋ยวเบิ่งเขา
Пожалуйста, две курицы. Покрупнее или средние? Покрупнее. И есть у кого набор?
เท่าใดว่าน่ะ
Нету?
400
1390.
4,000หรือใดวะ
ว่าเดี๋ยวเท่าไหร่วะ
บ่รู้
จะคุยกัน
นั่นเห็นเลาจ่าย 4,000พู้นเดะ
มัน 4 กิโล
เลาจ่ายแบงก์2,000พู้นเด้
610 рублей вам.
เอานะแบงก์2,000ทอนจักบาท สองตัว
610.
แบงก์2,000ทอน100
Не могу, девушка, у кого есть, наверное.
ทอน 600กว่าบาท
เออ
กูรู้สึกว่ามันแพงกว่าอยู่ในเลขห้าเดะนี่
ตลาดสด
เนี่ยอันนี้หยาบบ่นี่
หยาบ
เนี่ยอันแบบนี้จั่งเป็น340บ่มีคำว่ากิโลนี่กูว่านี่แม่นบ่
Еще.
แม่นบ่โทรถามเลาเบิ่ง
เอออาจินอาตานะ
340 килограмм.
อ๋อกิโลกรัม
กิโลกรัม
Килограмм.
อ๋อโอเค
А есть маленькие прям, есть большие есть. Вот это большая, вот это маленькая.
อ๋อๆอะฮะ ทางนั้นเป็นปลาพี่น้องฝั่งนี้เป็นปลา อ๋อนี่ไงไข่ปลา ไข่ปลาแซลมอนน่ะไข่ปลาคาเวียร์ ไข่ปลาแซลมอน 2,200กับ อันนี้1,800บ่คือกัน เอามันเอาหยังยามมึงเอาหยังอะ
อ๋อไก่หยาบ
ไก่หยาบ
ไปซื้อที่ร้านนี้ตลอดอืม เอาว่าสิว่าสิ
แน่อย่าฟ้าวมันสิย่างไปอ้อมอยู่เดะ จั่งมาเอาแหม
โอ้เอามาเล่นกินเนี่ยคือ
А маленький надо.
นะ
Что, я тебе говорю, несушки. Но это не сушки, воробсино. Так и скажу, что воробсино. Ну, я не знал, что ты их тоже несушки называешь. А я не называю, они есть несушки.
เอาอันเดียวกันเหรอ
เออ
Две?
นะ
How much? เท่าไหร่ เท่าไหร่ยะ 2 กิโลอะ2
ประมาณ 200
กิโล
ของกูตัวนึงมัน200นะประมาณนี้
อ๋อมันก็ถูกแท้ตัวละ200 นี่นะ
อืมอืม เมื่อกูซื้อมันไปพี่จิก
เอา
ต้มกูกินพุ่นน่ะ
ซื้อไปหยัง
บ่ได้พี่จะต้มให้กูกิน กูสิลองไปเล่นบ้านสู
เออไปกับไปเพราะว่ากินเนื้อย่างค่ะ
เออเอากระทะกูบ่
มันบ่มีหม้องเฮ็ด
เอาไปจูดได้หันเลยค่ะ
บ้า
เอาซูมแบบว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้เหรอตอนชงกินเฉยๆชงกินในห้องอยู่
จูดได้อยู่เหรอ
ได้
เพิ่นย้านตำรวจขึ้นมา
เออ
นี่ปลาแซลมอนนะป๊าดยามมา สวยมากเนาะ
แพงเอา
ไข่ปลาแซลมอนเด้อนี่
เออ
เออที่เห็นแบบในนั่นเขาควัดออกอยู่จากท้องมันน่ะ
โอ้ยกูอยากกินอันนี้
อันนี้ปูของแท้บ่ว่า
เออของแท้เลยแหละ
ปูอลาสก้า2,500เอง <chuckles> เนี่ยเองอะดิ
อือฮึ
เบิ่งในไข่แหมพวกเจ้าโอ้ อันนี้โลละ800อันนั้นโลละ900สวย สวยคัก หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกก็เป็นตาแพง แผนกปลามีนิดเดียวเองเนาะ
อันนี้600นะเห็ดหอยทอด
600หอยอั่น หอยนางรม
อืม
เอ้อบ่แม่นบ่แม่น หอยหยังเกาะ หอยอั่น สวิต
บ่แม่นหอยนางหอยหยังก่อน เอาบ่ได้คิดออกทันเอา
<laughs> คิดชื่อบ่ออก ห่าวะนี่
หอยอยู่หมู่บ้านเราแหม
หอยแมงอันนั้นคันบ้านเราก็หอยแมลงภู่แม่นบ่ล่ะอันนี้มันเป็นหอยอันนั้น มันหอย
อันนี้หอยแมงภู่บ่แม่นเด้อ
หอยแมลงภู่เหรอ
เออหอยแมงภู่อยู่
หอยที่เขาเฮ็ดในร้านอาหารที่มันแพงๆแหมที่ กาบมันใหญ่ๆแหม
หอยนางรมเหรออันนี้บ่แม่นหอยนางรมเดะนี่อันนี้หอยแมง
บ่แม่นหอยนางรม หอยนิวซีแลนด์หยังอะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อันนั้นมั้งแม่นบ่วะ
นู่นหอยนิวซีแลนด์ อุ๊ยอันนี้1,500มาถูกบ่อะบ่ถูกเลย
750 1,500แพงโพดกุ้งอิหยังก็ได้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเครื่องเทศเอ๊ยบ่แม่นผลไม้เอ๊ยผักดอง
อืม
บีตรูทดอง
อยู่พู้นนึงสวยงามเลยว่ะทางพู้นงามแหม
แตงดองผักกาดดอง เอาหยัง
ทางพู้นจั่งงาม
อ๋อมันคนหลายติเนาะมันเข้าบ่ได้ กระเทียมดอง เอ้ยบ่ซิมดอกยาย ผักกาดดอง
กิมจิเน่าเด้
ฮะ
กิมจิเน่า
เออ อยู่ในนี่มีแต่เนื้อวัวปะนี่ เออเนื้อมีแต่เนื้อหมูปะนี่
หน่อไม้ หน่อไม้ดอง
เอ้าหน่อไม้ก็มีว่ะ
อืม หน่อไม้ดองว่ามึงอยากกินแกงหน่อไม้ดอง
ว้าย เป็นตาบ่แซ่บ เป็นตาส้มแป๊ด
บ่แซ่บอีหลีเหม็นเหม็น
เป็นตาส้มแป๊ด
แถมแพงพร้อมนะ
อืม
900แหมไปซื้อนิดเดียว
ส้มแป๊ดเลยกูว่า มึงแหน่เขาเจ้าเขามิก
อันนี้อิหยังเนี่ยอ้อ
มิกอิหยังใส่กันเนาะมึงแหน่เห็นแล้วกูสิฮากแหม
อืม
<laughs> มึงกิมจิ โอ๊ย บักเขือเล่นนี่นะ เห็นแล้วขนลุกเนาะ คนบ่กินเนาะ มันก็สิเป็นเหยๆเนาะ พู้นทางพู้นเต็มเลย เจ้าเบิ่ง อันนี้เห็ด เห็ดล่ะนี่
คือจั่งอั่นหยังเกาะพุงหมูแหม
เออ เห็ด เห็ด อันนี้เห็ดหูหนูดอง ดองทุกอย่างเนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเนื้อวัว ว้าว วัวตัวบักใหญ่เลยเบิ่งแหน่ เบิ่ง เนื้อมัน ว้า ลิ้นวัวแหม ป๊าด ลิ้นบักยาว โตสิส่ำใดเนี่ย ป๊าด เบิ่งแหน่เนื้อแหม แผ่นบักใหญ่เนาะ เฮ้ย ถือว่าถูกอยู่เดะนี่ 400เองเนาะ
หือ
469อะ
กิโลกรัม
อ๋อ กิโล กูว่ามันแพ็ก ห่ามันนี่ ว้าว คือสวยแท้ ลายต่างๆนะ ฝั่งนี้เป็นผลไม้อบแห้งนะจ๊ะ สวยมากเลย จัดเรียงแบบว่า อันนี้อิหยังนี่ ห้อยต่องแต่งอยู่นี่ วอลนัท วอลนัทเชื่อม
อิหยังวะ
มันเป็นวอลนัทเนี่ย เห็นบ่นี่ เนี่ย หน่วยมันนี่ วอลนัทเชื่อมแหม
อันนี้แพงอยู่อะ
คือจั่งวอลนัทกวนบ่ คือจั่งบักขามกวนบ้านเราแหม
อันนี้กว่ามันนี่ 5,000เอา 5,000
ป๊า ด สิมันสิแพงปานนั้น
แต่มื้อนั้นกูถามมึงอะนิดหน่อยอะ900กว่ามันก็กุนเชียงแม่ว่ะ 900แหม้
โอ
มันคือบักม่วงกวนบ้านเราอะ
เฮ็ดไว้ เฮ็ดดีเนาะ สวยมากเลย
บักม่วงกวน
เฮ้ 1,200คือหยังอะ มันคือหยัง
อือฮึ
อันนี้ผลไม้ เฮ้ย ตรงนี้สวยมากเลย
ว่าทำไมกวน
สวยมาก 30แม่นบ่นี่ยาอันละ30นี่ มัดละ30นี่
อืม
อ้อเหยาะสินอยู่ อุ๊ยใบสะระแหน่แม่นบ่น่ะ ละลานตามากเลย
เดี๋ยว
เออ ก็สิมีส่ำนี้ตั่ว ก็เบิ่งบักแตงก่อนมักเบิ่งบักแตงว่ะ บักแตงแพงคักเลย บักแตงเท่าใดนี่250เบิ่งแหน่ยาหน่วยน้อยน้อยแหม250ว่าซั้นเดะ
หืม
250ว่าซั้นหน่วยน้อยน้อยน่ะเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้สนใจอยู่
แพงคักเลย แตงคือจั่งแพงแท้ หน่อไม้ฝรั่งก็แพงแหละ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตลาด ใหญ่ ผลไม้หลากหลาย เนื้อก็หลาย